วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตู้ Aspirator ระบบ Gravity นะครับ เป็นตู้สีฝัด ที่ใช้ระบบ การแยกด้วยความถ่วงจำเพาะ คือตู้สีฝัดเนี่ยครับ ใช้พัดลมดูด แกลบ ขึ้นไปข้างบน แล้วเขากล้อง จมูกข้าว เนี่ยน้ำหนักทอพอ คือความถ่วงจำเพาะที่หนักกว่า ก็จะตกลงมาข้างล่าง แยกแบบนี้ ได้ละสะอาด และละเอียด แล้วก็ลด จมูกข้าวที่ไปกับแกลบเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับ มันเป็นกรรมวิธีที่ไม่ซับซ้อน แต่ใช้งานได้จริง พิสูจน์แล้วครับ มันเป็นนวัตกรรม ซึ่งจริงๆตัวนี้ มีคนทำ มานานแล้ว แต่ไม่ได้มา ออกแบบเป็นคอมแพคแบบสำเร็จรูปนะครับ ตู้สีฝัด รุ่น ความถ่วงเฉพาะหรือ Gravity Aspirator เนี่ยครับ จนผลดีเรานำมาพัฒนา และจัดให้เป็นแพ็กเกจอย่างที่เห็นในรูปนะครับ เครื่องกระเทาะตู้สีฝัดและพัดลมตัวขนาดแค่สามแรงม้า เพื่อจะ ดูดแกลบออกส่งไปด้านหลัง ในห้องยุ้งแกลบนะครับ หรือห้องเก็บแกลบ นะครับ อันนี้จะทำให้การคัดแยกได้สะอาด พิสูจน์ได้ครับ นะ เรา มีเครื่อง ทดสอบตัวจริงอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ราคาเป็นมิตร ไม่ซับซ้อน แล้วกำลังผลิตได้เยอะครับ ขอบคุณมากนะครับ เรามีสิ่งดีๆจะมาแนะนำให้ จนผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที ขอบคุณมากครับ